คนคนเดียวกัน
ไม่ใครให้มึงพูดเนี่ย กูคุยกับเขาอยู่
เรา นี่ไง
เขารู้จักมึงไม่รู้จักเลยเว้ย
เจ้าจะช่วยข้าหรือไม่
เราจะช่วยท่าน
ถ้าช่วยข้าต้องจัดการไอ้โจรป่า500คนนี้
ไหน
ไอ้คนนี้
โจรป่า500แสดงว่ามาคนละ250สิ ได้เลยมึงเข้ามา
ความอยากจะรู้ว่าเขาผิดอะไรจากปากวิเชียรรัตน์
จัดการมัน
จำเป็นต้องช่วยไปก่อนเพราะคนที่ช่วยเหลือนั้นรู้จักวิเชียรรัตน์
มา
โจรป่าก็หนีไป เลือก
พ่อรูปหล่อ พ่อขมองอิ่มของข้า
ว่ายังไง
เพราะฉันเก่งเหลือเกิน
ฉันเก่งยิ่งมานานแล้ว ยังนะยังเดินอยู่นะ
เขาก็จะเดินจนกว่าจะขายได้
เดินไปเรื่อยๆอย่าไป
ใช่เขาจะเป็นแบบนี้ให้รำคาญตาคนดูคนดูจะได้แบบซื้อเขาเป็นอย่างนี้
ไม่เป็นไร แต่ว่า เขาปกติแล้วเขาไม่ได้ขายพวงมาลัย
เขาจะขายอะไร
เขาทำงานอยู่
ทำงานอะไรครับ
สัปดาห์ทุกตึกดูหมวกก็เลย
กันฝนไว้
เดี๋ยวก่อนนะ
ไหน
เจอวิเชียรรัก
จะถามว่ากูผิดเรื่องอะไร
เจอวิเชียรรัตน์น่าดู เอาล่ะข้าเนี่ยเป็นเพื่อนของวิเชียรรัตน์แต่ถ้าเกิดพวกแกจะไปหาวิเชียรรัตน์เนี่ยข้าเกรงว่าพวกแกจะไปทำร้ายเพื่อนของข้านะสิ
เฮ้ยกูไม่ไปทำร้ายหรอกกูแค่ถามแค่นี้แหละ
แกถามแบบเสียงดังใครจะไปรู้ล่ะ
เอากูถามเบาๆก็มึงอย่ามาเดือดร้อนพากูไปหาทีแล้วไป
ถ้าเกิดแก
ก็เราช่วยแล้วอ่ะก็สัญญาว่าจะพาไปยังไงอ่ะ
เข้าใจแต่ว่าถ้าเกิดแกสองคนเนี่ยอยากจะไปเจอเพื่อนฉันจริงๆใช่ไหมล่ะ
เออ
มันก็ต้องมีการร่วมน้ำสาบานก่อนไม่ใช่ร่วมน้ำสาบานไม่ใช่ร่วมน้ำ ร่วมสาบานร่วมสาบาน
จะต้องสาบานอะไรอีกแล้วโอ้โห
ก่อนที่จะออกจากสำนักพระอาจารย์เนี่ย
เออ
ถ้าหากว่าเราเจอเพื่อนเราก็ต้องสาบานกันสาบานในที่นี้คือสาบานด้วยจิตใจเราจะกินของที่เข้าไปอยู่ในปากแล้วก็เราจะวัดค่าของจิตใจของเราเอง
มึงให้กูสาบานด้วยเลยอ่ะกูยอมก็ได้
จำข้าไว้
ได้
จะมีเกลือมีน้ำตาลมีพริก
อ่ะ
สามอย่างนี้ หากกินพริกต้องหวานกินน้ำตาลต้องเผ็ดกินเกลือต้องจืด
สบาย
เข้าใจไหม
สบาย
ย้ำให้ข้าฟังสิ
ถ้ากินเกลือต้องเผ็ด
จืด
กินเกลือต้องจืด
ใช่
กินน้ำตาลต้องหวาน
เผ็ด
กินน้ำตาลต้องเผ็ดกินไอ้พริกต้องจืด
พริก หวาน
หวาน
มึงนี่ไม่กูไม่เอาเป็นเพื่อนแล้วไม่ไปหาวิเชียรรัตน์แล้ว
เฮ้ย มึงเพิ่งบอกมันต้องมีสับสนกันได้เพื่อน
พริกหวานน้ำตาลเผ็ดเกลือจืด
พริก เอามึงไปเอามา
ถ้าหากว่ากินและเป็นแบบนี้มึงกับกูเป็นเพื่อนกัน
ได้เลยเพื่อนสบาย
ได้
สบายสบาย
เราจะเป็นเพื่อนกัน
ต่อไปนี้มึงเป็นเพื่อนกูแล้วนะ
ชื่ออะไร
มึงชื่ออะไร
มานพ
โอเค
ชื่ออะไรอ่ะ
มานี่
ไอ้นายใช่ไหม
มานี่
ชื่ออะไร
มานี่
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 มานี่ มานพ
มานพ
วิเชียรรัตน์
เฮ้ย
ฮะเพื่อนของวิเชียรรัตน์เพื่อน
เพื่อนของ
วิเชียรลก
โอเค
เขียนลง
จำไว้
เดี๋ยว
อะไร
ถ้าหากว่ามึงเลือกกันเลยมันดูเอาเปรียบ
ไม่เพราะข้านี่เป็นเจ้าข้าก็ต้องเลือกก่อนสิ
เจ้าอะไรอ่ะมึงเป็นเจ้าอะไรเจ้าอะไร
ข้าเป็นเพื่อนกับวิเชียรรัตน์ข้าก็ต้องเลือกก่อนสิ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ศักดินามาก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเอางี้จับไม้สั้นไม้ยาว ใครไม้สั้นกว่า
ตามเรื่องเดี๋ยวตามเรื่องกูเลือกก่อนตามเรื่องเดี๋ยวไม่เอาตามเรื่องเดี๋ยว
ก็เนี่ยตามเรื่อง เอาตามเรื่องกูแดกพริกทุกงานในที่ผาย พวกมึงมันรู้มากไอ้เวน
ไม่เอาตามเรื่อง
โอ้ยคืนนั้นกูกินเข้าไปกลับบ้านไปขี้แสบตูดแสบตูด
แม่ เนี่ยแฟนคลับมันรู้แต่คนข้างหลังเขายังไม่รู้ไงให้คนข้างหลังยังไม่ดูดิ
ก็เรื่องของคนที่ข้างหลังสิเอาเรื่องของกูก่อนไม่ต้องเรื่องของข้างหลังหรอกตอนนี้เรื่องของกูก่อนจับ
แล้วจะยังไงจะยังไง
ใครได้ไม้สั้นสุดคนนั้นได้เลือกก่อน นี่กูเตรียมไม้มาแล้ว
มึงนี่เตรียมตัวมาข้างหน้าอย่างเดียวเลยนะมึง อันนั้นแน่
ใครสั้นสุด
นี่มึงมีสิทธิ์โกงพวกกูนะ
ต้องอะไร
กูหักให้เห็นเนี่ยกูจะโกงมึงไง แม่จ๋าดูนะจ้านี่ยาวนะจ้า
ห้ามโกงนะครับ
เออ
อ่ะเดี๋ยวก่อนมึงให้กูดูด้วยดิแล้วกูมึงโกงกูให้กูดู
นี่
เอาเถอะดวงเราคงไม่เป็น
อันนี้
อันนี้
สั้นสุด
เดี๋ยวแป๊บนึง นี่อันนี้ นี่
สั้น อันนี้กลาง อันนี้ยาวได้
ทีละคนนะทีละคนทีละคน อย่าบีบนะอย่าบีบแน่นอันไหนที่สั้นมึงอย่าบีบแน่นนะ
ไม่แต่ถ้าใครสั้นสุดคนนั้นเลือกก่อน
ได้
ได้
มา
ทีละคนนะ
สั้นสุดคนนั้นเลือกก่อนใช่ไหม
ไป โอเค
ทีละคน
มา
พร้อมกันนะ
พร้อมกัน
ทีละคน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  ทีละคน เดี๋ยวมึงก่อน ของมานพได้อันเท่านี้
มานพอันนี้
ส่วนข้า กูสั้นกว่า
กูสั้นกว่านี่มองไม่เห็นเลย กูเลือกน้ำตาลมา นี่
กูมากไอ้ที่ผาย ไม่เอาไปฉุบเลยไปฉุบเลย3 คนใครชนะ เลือกก่อน มึงก็ยาว
เกมก็มาคนคิดไอ้เหี้ยยังไม่วายจะโง่กูเหรอ โจ๊กทั้งชาติไอ้ที่ผายกูอะ
ไปจบ ใครชนะได้เลือกก่อนนะ
หลับตา
มา
หลับตา
ไม่หลับตาไม่หลับตาเหมือนกัน
ไม่ได้
มา
หลับตาได้คนดูคนตัดสินหลับตา
เร็ว
หลับตาหลับตานี่ชอบโกง
หนึ่งสอง
เอ้ย เอ้ย
กูเลือกน้ำตาล
เดี๋ยว
กูเบอร์หนึ่งอยู่แล้ว
มามือกู
เสร็จกูละ
หนึ่ง
กูเนี่ยเป่ายิงฉุบชนะมาแล้วกูบอกให้
ลุงจอกกันไกล
แม่งหลอก
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เฮ้ยยังไม่แน่ยังไม่แน่ยังไม่แน่
เพื่อน เลือกแล้ว
มันอาจจะเลือกพริกมันอาจจะเลือกพริกเพื่อเสียสละให้มึงอาจจะเลือกพริกกูรู้ใจมัน
มึงคิดอย่างนั้นเหรอ
เลือกเกลือ
ไอ้เหี้ยถือเกลือโล่แล้วอ่ะ
มา นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าวิเชียรรัตน์และก็มานพ
ทำไมไม่ใช้เม็ดใหญ่เหมือนวันนั้นวะ อันนี้มันก็จะแสบร้อนปาก
ได้
กินกี่เม็ดอ่ะ
ก็ สักเอาเบาๆ7 เม็ดพอละ7 เม็ดพอละ
เจ็ดพอ
เท่าไหร่นะ
7 เม็ด7 เม็ดพอละ
มึงใช้คำว่าหมดถุงดีกว่า
2 เม็ด2 เม็ด2 เม็ด
โอเค
2 เม็ด นับแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าวิเชียรลกส่วนเจ้ามานพและก็เจ้านาย จะเป็นเพื่อนกันหากว่าเราได้เป็นเพื่อนกันแล้วไซขอให้ข้ากินน้ำตาลนี้และข้าเผ็ดด้วยเถิด โอ้ น้ำเผ็ดเหลือเกินไอ้เพื่อนเลยเผ็ดเหลือเกินเผ็ดเหลือเกิน นายไว้เผ็ดเหลือเกิน
ทนไว้เว้ย
เผ็ดเหลือเกิน ขอน้ำหน่อย
ใจเย็นแป๊บเดียวมันคงหายเผ็ดแล้ว
แต่เผ็ดเหลือเกิน
ต่อไปจะตาข้าแล้วล่ะ
มึงต้องทนนะเพราะมันสาบานน่ะ
เผ็ดเหลือเก
สาธุ ขิอให้เกลือนี้จืดทีเถอะเพื่อนร่วมน้ำสาบานเจ้าเอ๋ย
น มันรวมน้ำที่ไหนอะ
ไม่ใช่เพื่อนร่วมกินสาบาน
เฮ้ยมันปกติมากเลยนะมันปกติหรือเปล่าเค็มปะน่ะเค็มหรือเปล่า
จืด
จืดไหมไม่รู้สึกอะไรเลยสิโหท่านนี่ต้องเป็นเพื่อนเราอย่างแน่นอนท่านมานพรู้สึกอะไรไหม
จืดมาก
แล้วทำไมท่านกัดฟันคุยกับเรา ทำไมท่านกัดฟัน
มันจืดจนแบบปากจืดหมดเลยเนี่ย
โอ้จืดกัดฟันเอาล่ะไอ้นายเพื่อนรัก
เราจะขอ กินพริกร่วมสาบานพริกเม็ดนี้รสชาติจะเป็นยังไง
รสชาติต้องหวานสิเพื่อน
รสชาติจะต้องหวาน
ถูกต้อง
พริก2 เม็ดนี้จะเป็นสักขีพยานของเราสองคน ถ้าหากว่าไอ้กูจะสาบาน กูจะสาบานแล้วหลบไปตี
ข้าเป็นเพื่อนรักของเจ้าข้าจะเลือกให้เจ้าเอง
ข้าก็เป็นเพื่อนรักแห่งเจ้าไอ้นายเอ๋ยข้าจะเลือกให้เจ้า
โอ้
อ่ะ
อย่างนี้ได้
รักมึงไง
เรา
ไม่ไอเนี่ยรถมันสีแดงใช่ไหมล่ะเราก็ไม่รู้ว่ามันเผ็ดแค่ไหนแต่มันมีสีเขียวเข้าไปปนด้วย เฮ้ยมันเป่าอะไรเนี่ยมันเป่าอะไรเนี่ย
เสียงเขาเป่าอะไรวะ เป่าอะไรเป่าอะไร ฮะ
ยุง มันเป่ายุงเป่ายุง
ยุงตอมปากเลย นี่2 เม็ดนี้ เฮ้ย
พูดด้วยพูดด้วยพูดด้วยต่อหน้าฟ้าต่อหน้าดินพูดด้วย
หยิบเอง หยิบเองก็ดีแล้วเม็ดเล็กหน่อย
นี่มึงทั้งหมดนี่คือไม่มีใครแกล้งมึงเลยนะเป่ายิงฉุบก็เป่ายิงฉุบแล้วใช่ไหมไม้สั้นไม้ยาวก็จับแล้ว
ใช่ ไม่มีใครแกล้งกูแล้วกูทำตัวกูเอง
ของมึงคนเดียวละ
ข้ ขอสา
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดแครอทแครอท
แครอทแครอทเอาไปแก้มเอาไปแก้มเพื่อนเอาไปแก้ม
อันนี้เหรอ
เออเอาไปแก้มอันนี้แครอท
เฮ้ยเอ๊ะมึงถือกูถือไอ้เนี่ยรักกู ไอ้เนี่ยรักกู ไอ้เนี่ยรักกูไม่เอาแครอทไว้แกล้งกูด้วยมันรู้อ่ะ ข้าขอสาบานว่า ต่อไปนี้ข้าสามคนจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป มีแหนมบ้างไหม
ไอ้จิ๊บหาย
ถ้าได้แหนมอะกูว่ามันจะเบาหน่อยนะ
ไม่เอาดิมึงต้องกินแล้วมึงต้องหวานแหนมมันเปรี้ยว
เที่ยวที่แล้วกินไปเม็ดใหญ่นิดดวงแตกเลยที่บ่าย
มึงก็ไปกินเป็นสังฆาตเสียจิ๊บหาย
เป็นไงบ้าง
มันช่างหวานเหลือเกินใช่ไหมไอ้เพื่อนรัก มันช่างหวานเหลือเกิน
ฟ้าดิน
ไม่มีสิ่งใดจะพัดพาความรักของเราไปได้กูกินน้ำตาลมันเผ็ดแฮ่ไอ้นั่นกินเกลือ
จืดมาก
ส่วนเจ้ากิน
มันไม่ละเอียดหรอกเพื่อน แสดงว่ามันเป็นพริกปลอม
กูจะไม่พามึงไปหาวิเชียรรัตน์
เฮ้ย เดี๋ยววะ
หวานไหมวะเพื่อน มันช่างหวานไหมเพื่อนอ้าปากให้คนดูเห็นก่อนว่ามันเคี้ยว
เอาเกลือไปกับแก้มให้เพื่อนเอ๋ย
ก็ดีเหมือนกันนะ